อ่าสวัสดีครับวันนี้อะไรครับลูกพี่วันนี้
สวัสดีครับ วันนี้
อ่า
Spector Rebop
นี่บ๊อบอ่าของลูกค้าฝากขาย
ของลูกค้าฝากขายครับ
อ่ะ
อ่า
จัดไป
สเกลสามห้านะครับผม
อืมเป็นแต่เป็นอะไรเป็นโบออน
เป็นเป็น bolt on ใช่แล้ว
อืม
เป็น bolt on ลูกบิดเปลี่ยนมาสี่ตัว เป็น Wilkinson นะครับ อันนี้อันเดิม
น่าจะระเบิดนะฮะ
ครับผม งานเช็คตามสไตล์ Spector ทั่วไป
อ่าจัดไปครับ
volume หน้า volume หลัง
ปรับ ปรับยังไงบ้างครับอ่า
อันนี้ volume หน้านะครับ
โอเค ปิกอัพ อี เอ็ม จี เอส แซด
ใช่แล้ว
อืมนี่ตัวหลัง
นี่ตัวหลัง
โอ้บึ้มบั้ม
อันนี้เปิดทั้งคู่เลยครับ
อ่า โอ้โคตรลั่นนั่นอะไรครับ
อันนี้
แหลมหรือเปล่า
boost เบสแหลม
อ่า
นะครับ
boost only
ใช่ boost only
อันน่าจะเป็นแหลมอ่ามีมีเสียงตามมาละ
โทนปั๊ม อันนี้แหลม
โอเคขอฟัง low B นะฟัง low B นะครับโอ้อ่านั่นแหละ boost low โอ้โหกระจกแตกกันเลยทีเดียวนะฮะ
และ boost low ไม่ได้กระจกสั่น
<laughs> โอเคเท่าไหร่ครับตัวนี้
หมื่นแปดครับผม
หมื่นแปดอ่ะเดี๋ยวขอดูภาพรวมหน่อยมีรอยอะไรตรงไหนบ้างก็จะมีรอยทั่วไปทั่วตัวนะฮะรอยใช้งาน
นี่เลยครับ รอยใช้งาน
อ่าคอตรงขันได้ปกติ
ใช่ก็ย่อง
อย่างอ่า
ก็ใช้งานทั่วไป
ครับผม
กระแทกอะไรก็
มีมีอยู่แล้ว
มีนิดหนึ่งใช่
อืม
ใช้งานครับ อันนี้เจ้าของเก่าเป็นแฟนลิเวอร์พูลด้วย
รอยใช้งานนะครับ อ่าเด็กลิเวอร์พูลห้ามพลาดนะครับอ่า
<laughs> เด็กลิเวอร์พูลถ้าใครซื้อไปไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลก็ดึงออกนะ
ดึงออกได้นะครับอ่าแต่อย่าไปเผาเบสนะ
<laughs> ใช่ <laughs> อันนี้ก็รอยทั่วไปครับ
เป็น frame อ่าอันนี้เป็น frame อะไรพี่ลูกพี่งี้เขาเรียก
หาเมเปิล
frame frame maple ทั่วไปเนาะอ่า body เป็น
เป็นเมเปิลครับ
alder
ใช่แล้ว ข้างหลังเป็น
เป็น alder อ่า
alder ปะหน้าเมเปิล
ปะหน้าเมเปิล
เดี๋ยวครับโทษครับขอดูบานเลื่อนเพื่อจะกั้นห้องประมาณแบบเนี้ยครับ
สวัสดีครับ อ๋อเอาเอาเลยครับตามสบายครับผม
อ๋อเลยครับ
อันดับแรก
อ่าโอเควันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
ตรงนี้
ครับ